ดิฉัน ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.เภสัชกรหญิง รัตติรสคนการ หรือดร.ออย เป็นอาจารย์ประจำภาควิชาวิทยาศาสตร์เภสัชกรรม คณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการนำนวัตกรรมนาโนเทคโนโลยีมาใช้กับสมุนไพรไทย เพื่อที่จะยกระดับให้สมุนไพรมีความสามารถมีศักยภาพที่ดีขึ้น สามารถนำสมุนไพรมาใช้ประโยชน์ได้จริงค่ะ เบาหวานเป็นภาวะที่ร่างกายมีระดับน้ำตาลในเลือดสูง ซึ่งมีสาเหตุมาจาก เบต้าเซลล์ในตับอ่อนทำงานหลั่งอินซูลินได้ผิดปกติ หรืออินซูลินนำน้ำตาลไปใช้ได้น้อยกว่าปกติทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดสูงตลอดเวลา จนเป็นสาเหตุทำให้อวัยวะต่างๆเสื่อมลง ไม่ว่าจะเป็นตา ไต ระบบประสาท หรือแม้กระทั่งเป็นแผลง่ายแล้วหายช้าค่ะ การรักษาในปัจจุบันจะมุ่งเน้นเฉพาะการลดระดับน้ำตาลในเลือด แต่ผู้ป่วยเบาหวานควรได้รับการแก้ไขในทุกมิติของปัญหาค่ะ สมุนไพรไทยของเรามีหลายชนิดที่สามารถช่วยแก้ปัญหาได้ ไม่ว่าจะเป็นมะระขี้นก พลูคาว ผักเชียงดา ซึ่งมีสรรพคุณในการลดระดับน้ำตาลในเลือด นอกจากนี้ตัวมะระขี้นก ผักเชียงดา และพลูคาว ก็ยังมีคุณสมบัติในการฟื้นฟูเบต้าเซลล์ของตับอ่อน ซึ่งจะทำให้เบต้าเซลล์สามารถผลิตอินซูลินได้เป็นปกติมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ตัวขมิ้นชันและเบอร์รี่ยังมีสรรพคุณต้านการอักเสบ ทำให้เบต้าเซลล์สามารถกลับมาทำงานได้เป็นปกติมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้นะคะ ในตรีผลาซึ่งประกอบไปด้วยมะขามป้อม สมอไทย สมอพิเภก ยังมีคุณสมบัติในการสมานแผลจากเบาหวานได้ด้วยค่ะ ทำให้ลดความเสี่ยงในการสูญเสียอวัยวะของผู้ป่วยเบาหวานลงได้ค่ะ ซึ่งทางทีมงานของเราได้ประยุกต์นาโนเทคโนโลยีมาใช้เพื่อเพิ่มศักยภาพของสารสกัดสมุนไพร เพื่อให้ได้สารสกัดสมุนไพรที่สามารถแก้ปัญหาต่างๆของผู้ป่วยเบาหวานได้ค่ะ ซึ่งแตกต่างจากการทานสมุนไพรสด ไม่ว่าจะเป็นการมีปริมาณสารสำคัญที่มากกว่า มีคุณภาพที่ดีกว่า และมีประสิทธิภาพที่สูงกว่าค่ะ การคัดเลือกวัตถุดิบสมุนไพรที่ดีนำมาผลิตในโรงงานที่ได้มาตรฐานค่ะ ในการนำนาโนเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้กับสมุนไพรไทย เราได้รับรางวัลระดับโลกมากมาย โดยเฉพาะรางวัลนักวิจัยหญิงยอดเยี่ยมระดับโลก 2 ปีซ้อน จากงานประกวดนวัตกรรม ซึ่งได้ประยุกต์ใช้นาโนเทคโนโลยีกับสมุนไพรไทยค่ะ